สวัสดีครับอ้ายรันพันเมืองนะครับมาพร้อมกับสาระดีๆเพื่อพี่น้องคนไทยทั่วประเทศเช่นเคยนะครับแจ้งข่าวเกษตรกรประจำวันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับสำหรับพี่น้องที่เป็นหนี้นอกระบบนะครับวันนี้ก็มีข่าวนำมาแจ้งให้รับทราบกันเรื่องแรกในวันนี้ก็ขอแจ้งข่าวให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนานะครับล่าสุดในตอนนี้ก็ได้มีการประกาศจากคณะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า รอบที่หนึ่งงวดล่าสุดงวดที่ ยี่สิบเอ็ด สำหรับราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงประจำวันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อใช้ในการชดเชยส่วนต่างตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรปลูกข้าวปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า รอบหนึ่งงวดที่ ยี่สิบเอ็ด ให้สำหรับพี่น้องเกษตรกรที่มีการขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า ที่ระบุวันที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยวระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ถึงวันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับข้าวเปลือกชนิดต่างๆณความชื้นไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดังต่อไปนี้นะครับข้าวเปลือกหอมมะลิได้มีการสิ้นสุดฤดูการเก็บเกี่ยวไปแล้วข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่อยู่ที่ตันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหกบาทสามสิบสตางค์ในงวดนี้พี่น้องชาวนาก็จะได้รับเงินชดเชยส่วนต่างอยู่ที่ตันละ สองพันสิบสามบาทเจ็ดสิบสตางค์ ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีก็อยู่ที่ตันละ หนึ่งหมื่นสองร้อยแปดสิบสี่บาทสิบสตางค์ในงวดนี้พี่น้องชาวนาก็จะรับเงินชดเชยส่วนต่างอยู่ที่ตันละ เจ็ดร้อยสิบห้าบาทเก้าสิบสตางค์ ข้าวเปลือกเจ้าอยู่ที่ตันละ แปดพันสองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทห้าสิบสองสตางค์ในงวดนี้พ่อแม่พี่น้องชาวนาก็จะรับเงินชดเชยส่วนต่างอยู่ที่ตันละ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบบาทสี่สิบแปดสตางค์และก็ข้าวเปลือกเหนียวอยู่ที่ตันละ เก้าพันหกร้อยแปดสิบห้าบาทสิบสองสตางค์ในงวดนี้พ่อแม่พี่น้องชาวนาก็จะรับเงินชดเชยส่วนต่างอยู่ที่ตันละ สองพันสามร้อยสิบสี่บาทแปดสิบแปดสตางค์ก็เป็นประกาศล่าสุดในวันนี้นะครับ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาก็สามารถที่จะเข้าไปอ่านข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ทาง เฟซบุ๊ก กรมการค้าภายใน ดี ไอ ที ได้นะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณข้อมูลดีๆมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ วันนี้ทางธกสหรือว่าทางธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรได้มีการประกาศแล้วนะครับ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เกี่ยวกับธกสได้มีการเปิดสินเชื่อ A Cash Go นะครับเพื่อเป็นการเสริมสภาพคล่องให้กับพี่น้องเกษตรกรลดปัญหาการก่อหนี้นอกระบบซึ่งล่าสุดในตอนนี้ธกสได้มีการเปิดตัวสินเชื่อเงินด่วน A Cash Go วงเงินรายละไม่เกิน หนึ่งแสน บาทชำระคืนภายในหนึ่งปีในอัตราดอกเบี้ย เอ็ม อาร์ อาร์ เพื่อเป็นการเสริมสภาพคล่องในการลงทุนหรือว่าเป็นค่าใช้จ่ายฉุกเฉินในครัวเรือนให้กับลูกค้าหวังว่าจะช่วยลดปัญหาและก็การป้องกันการก่อหนี้นอกระบบที่เป็นภาระหนัก ทางด้านนายพงษ์พันธ์จงรักผู้ช่วยผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าทางธกสได้มีการเปิดเผยว่าจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า และก็ภาวะเศรษฐกิจที่มีการถดถอยก็ส่งผลกระทบต่อการประกอบอาชีพของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทำให้รายได้ลดลงทั้งทางตรงและก็ทางอ้อมดังนั้นเพื่อเป็นการช่วยเหลือรวมถึงการบรรเทาความเดือดร้อนของลูกค้าและก็ป้องกันการก่อหนี้สินนอกระบบที่มีดอกเบี้ยที่สูงนะครับและก็ไม่เป็นธรรมกับพี่น้องเกษตรกรทางธกสจึงมีการเปิดตัวสินเชื่อเงินด่วน A-Cash Go และก็เพื่อเป็นการสนับสนุนลูกค้าให้มีเงินทุนในการเสริมสภาพคล่องในการประกอบอาชีพหรือว่าเป็นค่าใช้จ่ายสำรองเงินฉุกเฉินในครัวเรือนซึ่งก็เป็นการกระตุ้นให้เกิดการหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจของประเทศต่อไปสำหรับเงื่อนไขการกู้เงินสินเชื่อ A-Cash Go นะครับก็ต้องเป็นลูกค้าธกสที่มีประวัติการชำระหนี้ดีโดยจำกัดวงเงินรายละไม่เกิน หนึ่งแสน บาทอัตราดอกเบี้ย เอ็ม อาร์ ต่อปีซึ่งปัจจุบัน เอ็ม อาร์ เท่ากับร้อยละ หกจุดห้าศูนย์ ต่อปีกำหนดการชำระคืนภายใน สิบสอง เดือนนับจากวันที่ทำสัญญาโดยลูกค้าสามารถใช้หลักประกันที่จดทะเบียนจำนองได้ไม่เกินร้อยละ เก้าสิบห้า ลูกค้าที่สนใจสินเชื่อเงินด่วน A-Cash Go สามารถที่จะติดต่อได้ที่ทางธกสทุกสาขานะครับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ทางเบอร์โทร call center ศูนย์ สอง ห้า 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 ศูนย์ ห้า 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 รวมถึงทางเว็บไซต์ของทางธนาคารธกสนะครับพี่น้องก็สามารถที่จะเข้าไปอ่านข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท บี เอ เอ ซี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ได้นะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณข้อมูลดีๆที่ได้แจ้งเรื่องนี้กับพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศได้รับทราบกันก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆมีประโยชน์ต่อไปวันนี้สวัสดีครับ